มาดูการใช้ตัวแอปนะครับ ตัว App Pikaslice นะครับ ก็ถ้าเราเปิดขึ้นมาเสร็จแล้ว ให้เรา Import ไฟล์เลยก็ได้นะครับ ดูหน้าตาเมนูเขาก่อน ก่อนที่เราจะ Import นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อน คือเขามีโหมดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตที่มุมตรงนี้ มันสวิตช์ได้นะครับ สวิตช์เป็นเรซินหรือเป็น ระบบเส้นนะครับ เส้นพลาสติก โอเค เนี่ยมันสามารถสวิตช์ได้อย่างนี้นะครับ ตัวเส้นก็มันก็จะเป็นระบบ SLA นะครับ อันนี้ตัวเรซินนะครับ สวิตช์ไปมาได้ คราวนี้สิ่งหนึ่งก็คือให้เรา Open ข้างบนซ้ายนะครับ ข้างบนซ้ายตรงนี้ก่อน ถ้าเรากด Open ข้างบนซ้ายที่เมนูตรงนี้ นี่ เขาจะมีให้เลือกนะครับ เลือกอะไรได้บ้าง ก็ Import ตัวไฟล์ 3D ได้เลยนะครับ คราวนี้เวลาเรา Import เขาจะแสดงผลแค่ตัว OBJ แล้วก็ STL นะครับ เราก็ลองเลือกดู อ่ะเดี๋ยวผมเลือกมาสักตัวหนึ่งแล้วกัน พอเรา Open ขึ้นมาเรื่องของไซส์ที่ชอบถามกันนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ เราดูจากตรงนี้ได้ให้ select เลือกที่ตัว object เราจะเห็นว่าตัวโมเดลผมเนี่ย 1.66 มิลเอง ซึ่งมันเล็กมาก เราลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน shortcut เมนูเป็นสเกลแล้วก็ลองพิมพ์เพิ่มเลยก็ได้ ของผมพิมพ์เป็นสัก 5,100 เท่าแล้วกัน จากนั้น เราก็มาลองดูตัวโมเดลเราเนาะ คราวนี้จะสังเกตว่าตัวโมเดลผมเนี่ยมันกลายเป็น 7 79.84 มิลนะครับ ก็ประมาณ 7 เซน พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ แถบเมนูด้านขวาบนตรงนี้นะครับ เราสามารถทำให้เขามายืนที่พื้นได้เนาะ นี่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ลองดูนะครับ ลองกดดู ตัวโมเดลเราจะยืนที่พื้นแล้ว คราวนี้ ถ้าเป็นระบบเรซินอันนี้ที่ผมใช้อยู่ จะสังเกตว่าข้างล่างนี่มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองคืออะไร สีเหลืองมันก็คือตัว support เนาะที่เราจะต้อง วางให้กับตัวโมเดล ไม่งั้นมันจะไม่ยึดติดนะครับของระบบเรซิน ก่อนที่เราจะทำอะไรของตัวนี้นะครับ มาดูตัว support ตรงนี้ก่อน เมนูตรงกลางนะครับจะมีอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรก Layout ส่วนที่ 2 Support ถ้าเราลอง tap ตรงนี้สไลด์ลงมา แล้วลองหมุนดู เอาไว้เช็คว่าโมเดลมันเป็นเนื้อเดียวกันหรือเปล่านะครับ ลองสไลด์ลงไปดู อันนี้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ข้างในมันไม่เป็นรูนะครับ มันเป็นแบบตัน ฉะนั้นตันมันจะเป็นลักษณะแบบไหน ก็ถ้าเราปริ้นเรซินเอง มันจะเปลืองเรซิน แล้วก็เวลาฉายแสงตัว UV นะครับ ข้างในมันจะ ฉายแสงใช้เวลานานกว่า ฉะนั้นมาดูที่เครื่องมือ Layout นะครับ หาคำว่า ตัว ตัว hole นะครับ hollow นะครับ ตัว hollow ตรงนี้เองเอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้เจาะรูนะครับ เพิ่มความหนาแล้วกันเนาะ พอเราเลือกเสร็จเราจะสังเกตว่ามันจะมี thickness ให้เราเลือกอยู่นะครับ แนะนำเป็น default default ก็คือน่าจะ 2.5 นะครับ แล้วแต่ของเราว่าเราอยากได้เท่าไหร่ 2.5 มิลนะครับ พอเราเลือกได้เสร็จแล้วจากนั้นให้เรากดได้เลย กดอะไร เลือกที่ตัว object ก่อนนะครับ แล้วกดตัว hollow ให้มัน active เลย เขาจะ generate ให้สร้างให้มันเป็นรูนะครับ ให้มันเป็นโพรงนั่นเอง เช็คด้วยการกลับมาที่ support แล้วลองสไลด์ดูเห็นไหม มันก็จะสไลด์ลงมาได้นะครับ คราวนี้กลับมาดูที่เดิมนะครับ ที่เดิมก็คือตัว layout เนี่ยผมอธิบายเพิ่มนิดหนึ่ง ถ้าเราวาง support นะครับ แบบนี้เลยตรงๆเนี่ย ถ้าเรากด support เลือกยังไงกด support เลือก automatic ก็ได้ อันนี้คือ auto นะ พอเราเลือก auto เสร็จกด auto support ไป มันจะวาง support ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือ auto นะครับ สังเกตว่ามันจะโดนที่หน้าด้วย คราวนี้มันจะมีเรื่องของตัว support ที่เราจะต้องพอพิมพ์เสร็จเราจะต้องตัดออกนะครับ ถ้ามันโดนหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างขัดวุ่นวายเนาะ ฉะนั้นจะแนะนำแบบนี้ ให้เราวางกลับมาที่ layout rotate เขานะครับ เอาหลังลง มันจะโชว์ไกด์สีเหลืองให้ดูว่า support มันจะอยู่ส่วน area ตรงไหนบ้างเนาะ แนะนำว่าอันไหนที่เป็น detail นะครับ ให้เขาหมุนขึ้นไปข้างบนละกันเนาะ มันจะได้ไม่โดน support พอหมุนประมาณนี้กลับมาที่ support นะครับ แล้วก็ auto เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด auto support ได้เลย เป็นลักษณะแบบนี้ได้เลยเนาะ ถ้าใครจะ add manual ก็สามารถ add เพิ่มได้เลยเหมือนกัน อาจจะต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ Parent support นี่ไม่ใช่แล้ว โดยเบื้องต้นก็คือจะประมาณนี้ แล้วก็ draw support เพิ่มนะครับ draw support เพิ่มให้เลือก option แถวนี้นะครับ ที่เมนู draw support เผื่อถ้าใครคิดว่ามันเผื่อกันเหนียวว่ามันจะเกาะไม่อยู่หรืออะไรพวกนี้ก็ add เพิ่มได้เองเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ แล้วคราวนี้มาดูวิธีการเช็คกัน วิธีการเช็คก็คือสไลด์ตรงนี้นะครับ เพื่อเช็คตัว support ของเราเนาะประมาณนี้ คราวนี้เข้าใจว่าข้างในเนี่ยตัว support เนี่ยมันน่าจะไม่มีด้วย ปกติทั่วไปมันจะต้องวาง support ข้างในด้วยนะครับ คิดว่ากลับมาดูตรง auto ใหม่อีกทีหนึ่ง มันน่าจะมีให้ setting ได้นะครับ นี่น่าจะอันนี้มึง เดี๋ยวเราลอง auto support ดูใหม่ นี่ มันก็จะวาง support ข้างในให้ด้วยนะครับ ตอนแรกมันไม่มีนะ ก็เป็นว่าเราจะต้องติ๊ก enable เป็น all ให้หมดนะครับ พอเป็น on เสร็จแล้วตัวนี้คือความละเอียดของ support ถ้าเราตั้งเป็น 4 ก็ได้ แล้วก็ลองกด auto ดูใหม่ เขาจะวาง support ให้เยอะขึ้นนะครับ แล้วลองสไลด์ดูด้านใน ด้านในมันก็จะเยอะขึ้นตามไปนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จ Export แต่ว่าถ้า Export เลยเนี่ยมันจะมีเสียเงินนะครับ แต่ว่าเสียนี่คือเสียรายเดือนก็ได้ หรือเสีย 12 เดือนก็ได้ทีเดียวก็ได้ ก็การใช้งานก็จะง่ายขึ้น แต่ถ้าเราจะเอาไว้แค่เช็คนะครับ มันจะมี preview ตรงนี้ ถ้าเรากด preview มันจะโชว์สไลด์เป็น layer ให้ดูได้ว่าแต่ละ layer ที่มันจะต้องฉายแสงของตัวระบบเรซินเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้คือเราก็เลือกชั้นที่ 1 มันจะเป็นอย่างนี้ ค่อยๆไล่ขึ้นมาก็ได้ อันนี้ก็คือตัว support นะครับ ทีละ layer มันเหมือนเราฉายแสงอะ่ะ อันนี้ก็คือฉายแสงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฉายแสงโมเดลไปเรื่อยๆ จนถึงข้างบนนั่นแหละ ก็คือเสร็จ มันสามารถโชว์ preview อย่างนี้ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้กดปิดนะ คราวนี้มาดูอีกระบบหนึ่งนะครับ อีกระบบหนึ่งก็คือ SLA นะครับ ผมกด yes ไปมันจะถูก reset ไม่เป็นไร มันเด้ง เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ โอเค คราวนี้ผมเลือกเป็น SLA นะครับ พอเลือกเป็น SLA เสร็จแล้วจากนั้นเรา rotate ให้เขาตรงแล้วกัน เพราะทอมันเป็นระบบเส้นเนาะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเอียงโมเดลแล้ว ตัว support เดี๋ยวเราสร้าง support ขึ้นมา อันนี้ไอ้ตัวนี้เองเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นรูแล้วแหละ โอเค ให้มันยืนที่พื้นนะครับ จากนั้นมาดูตรง support ได้เลยนะครับ ไปดูเมนู support อันนี้ layout นะ พอมาดูที่เมนู support เราไปตรง beam นะครับ เราจะต้อง add beam ก่อน add beam ก็คือฐานเนาะ นี่ add beam เลือกที่ตัวโมเดล แล้วก็เลือกความหนาของเขานะครับ ว่าจะเอาประมาณไหน spacing ประมาณนี้ ก็มาดูที่ support ต่อ support ก็คือตัวกราฟ support นะครับ กราฟ support ก็ลองเซตค่าเอาว่า surface เราจะเอาประมาณไหนนะครับ แล้วก็ตัวของ beam ประมาณไหน จากนั้นเราก็กด add ได้เลยนะครับ เขาจะวางตัว support ให้ นี่ เราก็จะได้มาลักษณะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นแบบ T เนาะ แล้วก็ตัวโมเดลมันสูงกว่าปกติ เราจะต้องลอง add ตัวนี้ดู Add beam ขึ้นมานะครับ beam นี้มันจะช่วยให้ยึดติดกับฐานมากขึ้นเนาะตัวโมเดลมันจะได้ไม่ถูกขยับ แล้วก็เรา test ด้วยการไปดูที่ Export นะครับ Preview เหมือนเดิมกดเข้ามาที่ Preview แล้วมันจะโชว์สไลด์ได้ คล้ายๆกับตัวระบบเรซิน คราวนี้เวลาเราจะต้องใช้งานจริงมันอาจจะต้อง Export ออกไป คราวนี้เราลองลากดูเห็นไหม มันจะโชว์ลักษณะของเส้นทางวิ่งของตัวระบบเส้นได้นะครับ อันนี้มันมีความหนาจากที่เราใช้ตัว hollow นะครับ ลักษณะวิ่งยังไง สมมุติว่าทีละชั้นเนาะ อันนี้คือขึ้นลงนะครับด้านขวา ส่วนข้างล่างเนี่ยสไลด์ลักษณะการวิ่งของแต่ละชั้นเนี่ยเหมือนอันนี้หัวมันก็จะวิ่งอย่างนี้ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นระบบหัวเดียวนะ มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นี่ ขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วมันก็จะระบายนะครับ ลองซูมดูก็ได้ ก็จะระบายส่วนของข้างในนะครับ นี่โครงสร้างข้างในมันจะได้แข็งแรงเพราะมันมีความหนา เห็นไหมทีละชั้นทีละ layer หลักการจะประมาณนี้ของ 2 ระบบ ไปลองเล่นกันดูเอานะครับ อันนี้คือคร่าวๆเนาะก็จะประมาณนี้เลย